โอ้โหสมุนเพียบทีมงานหาจินหมานแต่ตัวนี้ไว้ใจไม่ได้นะตัวนี้ไ <laughs> อพวกสังเกตพวก,อ,กอ,อื่นกระดิกขางไอตัวนี้อูพึ่งเนาะมาเรืวเร็วเรวอูสเสียวบางแก้วข้างหลังวะ Leo, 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 leo. Nặng lạ. Đây. Bạn kẹo. Mà đâu?

สมุนไล่นี่อวะก,วกองก้อนอองมานี่นก้องนี่นี่ไม้รับไม้รับตรงนี้นี่ ออกมานีได้นีมบงัง่ง,ง,เาาง,งเอา้องเนี่แหละของแท้ mẹ này là con thẻ con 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 ở máy băng lên Này này là con thẻ